ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คู่ขี้มากเกร็ดก่อนเกมลิเวอร์พูลพบแอตมาดริดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเตรียมเปิดแอนฟิลด์ดวลแอตเลติโกมาดริดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น 2025-2026 พบเกร็ดน่าสนใจทั้งสถิติการเจอกัน ฟอร์มแอนฟิลด์และซาลาห์เตรียมแซงสถิติเจอราร์ด 17 กันยายนถือเป็นวันที่ 2 สำหรับสัปดาห์แรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2025-2026 กันแล้ว ซึ่งหนึ่งในคู่ที่หลายคนจับตามองคือเกมที่ลิเวอร์พูลจะได้เปิดรังแอนฟิลด์เจอกับแอตเลติโกมาดริด เจ้าถิ่นกำลังนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกด้วยการเก็บได้ 12 คะแนนเต็มจากการลงเล่น 4 นัด ส่วนทีมเยือนก็ได้โมเมนตัมที่ดีจากการที่เพิ่งชนะเกมลาลิก้านัดแรกของฤดูกาล ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเกร็ดของคู่นี้เพื่อรับกระแสกันสักหน่อย สูสีสุดขั้ว 6 ครั้งที่คู่นี้เจอกันในถ้วยแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะได้ 2 ครั้ง โดยทั้งหมดเกิดขึ้นในรอบแบ่งกลุ่มของฤดูกาล 2021-2022 ขณะที่แอตมาดริดก็เคยกำชัยได้ 2 หนเช่นกัน นั่นคือทั้ง 2 เกมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของซีซั่น 2019-2020 นับรวมช่วงต่อเวลาพิเศษ ส่วนอีก 2 นัดที่จบลงด้วยการเสมอกันนั้นเกิดขึ้นในรอบแบ่งกลุ่มของฤดูกาล 2008-2009 ที่จริงคู่นี้เคยเจอกันในถ้วยยูโรปาลีกเป็นจำนวน 2 นัดเช่นกัน ซึ่งในรายการนั้นต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันชนะไปฝั่งละ 1 เกม โดยเกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศของซีซั่น 2009-2010 แต่หนนั้นแอตมาดริดเป็นฝ่ายได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยกดประตูทีมเยือน ปลดล็อกหรือย้ำแค้น ก่อนหน้านี้อาร์เนอร์ สล็อตกับดีเอโก้ ซิเมโอเน่เคยดวลกึ๋นกันในเกมแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว นั่นคือรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งตอนนั้นรายแรกยังคุมเฟนูร์ดอยู่ ซึ่งในซีซั่นนั้นซิเมโอเน่เอาชนะอีกฝ่ายได้ทั้ง 2 เกม ประกอบด้วยการเฉือน 3-2 ในสเปน กับการบุกไปชนะ 3-1 ได้ถึงเนเธอร์แลนด์ ทั้งนี้หากนับรวมผลงานจาก 2 เกมดังกล่าวที่จริงแล้วเฟยนูร์ดของสล็อตมีจังหวะยิงถึง 29 ครั้ง ขณะที่แอตมาดริดของซิเมโอเน่ได้ยิง 16 หนเท่านั้น แต่สุดท้ายตราหมีก็มีความเฉียบคมมากกว่าจนเก็บได้ 6 คะแนนเต็ม แกร่งในแอนฟิลด์หากนับเฉพาะการแข่งรอบแรกในรอบหลักของแชมเปี้ยนลีกแล้วนั้น ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแพ้คาแอนฟิลด์ต้องย้อนไปถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2020 ซึ่งเป็นการแพ้อาตาลันตา 0-2 ในรอบแบ่งกลุ่มโดยหลังจากนั้นอีก 11 เกมพวกเขาเอาชนะได้ทั้งหมด หลังบ้านตราหมีแน่นปึก แอตมาดริดภายใต้การคุมทีมของซิเมโอเน่สามารถเก็บคลีนชีทในเกมแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 48 เกมจาก 115 นัด คิดเป็นจำนวน 42% ทำให้นี่ถือเป็นทีมจากสเปนที่มีเปอร์เซ็นต์การเก็บคลีนชีทในถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้สูงที่สุด หากนับเฉพาะสโมสรจากสเปนที่คุมทีมโดยกุนซือคนใดคนหนึ่ง เป็นจำนวน 50 เกมขึ้นไปโดยอันดับ 2 ในชั้นนี้คือบาร์เซโลนายุคของโจเซฟ กวาร์ดิโอลาที่ทำได้ 10% แอตมาดริดมักเปิดตัวสวย 10 ฤดูกาลหลังสุดที่แอตมาดริดลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนั้นพวกเขาแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนั่นคือวันที่พ่ายบาเยิร์นมิวนิก 0-4 เมื่อเดือนตุลาคมปี 2020 โดยที่เหลือแบ่งเป็นการชนะ 5 เกมกับแพ้ 4 นัด แพ้ทางทีมจากอังกฤษ 8 นัดหลังสุดที่เจอกับทีมจากอังกฤษในถ้วยแชมเปี้ยนลีกเชื่อหรือไม่ว่าแอตมาดริดแพ้ไปถึง 5 เกมและเสมอ 2 นัดโดยหนเดียวที่เก็บชัยได้คือการชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 เมื่อเดือนมีนาคม ปี 2022 ซาลาห์เตรียมแซงเจอราร์ดถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็น่าจะได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลในเกมนี้ซึ่งมันจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ลงเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกให้กับหงส์แดงมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่จำนวน 74 นัดทันทีหลังจากปัจจุบันครองอันดับร่วมกับสตีเวนเจอราร์ดที่จำนวน 73 เกมส่วนอันดับ 1 คือเจมี่คาราเกอร์จากตัวเลข 80 นัด อาร์เนอร์ สล็อตให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าโดมินิก โซโบสไลจะกลับมาเล่นในตำแหน่งกองกลางไหมตอนนี้ฟริมปงกลับมาฟิตแล้วคอเนอร์แบรดลีย์ก็ฟิตแล้วเหมือนกันแต่เราจะมีมิดฟิลด์ที่ฟิตและเก่งอยู่ 4 คนได้แก่วาตารุเอนโดอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์โดมินิกและฟอร์เรนเวียสเคอร์ติสโจนยังไม่ฟิตในทุกตำแหน่งเรามีการแข่งขันสูงมากโดมินิกเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งและเรามาดูกันว่าเขาจะได้เล่นตำแหน่งไหนในเกมพรุ่งนี้ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาถือเป็นความท้าทายใหญ่ที่สุดสำหรับอเล็กซานเดอร์ อีซักเมื่อเริ่มต้นกับสโมสร การฟิตกลับมาการฟิตหลังจากที่พลาดการซ้อมแบบทีมอย่างจริงจังถึง 4 เดือนเขาไม่ต้องพิสูจน์ใครว่าเก่งพอจะเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะเขาทำได้แล้วที่นิวคาสเซิลดังนั้นความท้าทายหลักของเขาคือการฟิตกลับมาให้พร้อมที่จะทำผลงานอย่างที่เขาทำในฤดูกาลที่แล้วและเมื่อพูดถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงผมไม่คิดว่าใครจะแปลกใจที่ผมประทับใจวิธีการเพรสซิ่งของพวกเขา พวกเขาเพรสซิ่งแบบกดดันซ้ำซ้อนและนี่คือสิ่งที่อุสมานเดมเบเล่เป็นตัวอย่างที่โดดเด่นในเกมเพรสซิ่งของเขาทุกคนสนใจเรื่องประตูที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงทำได้แต่ผมประทับใจวิธีการเพรสซิ่งของพวกเขามากที่สุดดังนั้นเมื่อตอนที่เขาฟิตและพร้อมเล่นเต็ม 90 นาทีได้แล้วขั้นต่อไปคือการเล่น 3 นัดในสัปดาห์ที่เล่นเต็ม 90 นาทีและจากนั้นขั้นถัดไปคือการเพรสซิ่งที่มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำแล้วก็เรื่องการยิงประตูและทำสิ่งพิเศษในเกมรุกนั่นคือสิ่งที่เขาจะทำได้แน่นอน 100% เกี่ยวกับการใช้จ่ายของลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายนักเตะและการถูกติดป้ายทีมเต็งในแชมเปี้ยนลีกผมคิดว่านี่เป็นคำชมมากกว่าครับผมคิดว่าการที่ทุกคนพูดว่าเราจ่ายเงินเยอะมันบอกว่าผู้เล่นที่เราซื้อมานั้นถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆผมมีส่วนรับผิดชอบในการดึงนักเตะเข้ามาร่วมกับคนอื่นๆด้วยและผมคิดว่าเราควรจะมองว่านี่คือคำชมที่ทุกคนพูดว่าว้าวพวกเขาทำธุรกิจได้ดีมากและผมก็คิดว่าเราทำได้ดีจริงๆเรานำผู้เล่นเก่งๆเข้ามาและที่สำคัญเรายังลดอายุเฉลี่ยของนักเตะลงอีกด้วย ทีมอื่นบางทีมอาจชอบซื้อผู้เล่นอายุ 27 ปีเพราะพร้อมใช้งานทันทีแต่เราคิดว่าเราได้นำผู้เล่นที่อายุ 21-22 ปีเข้ามาซึ่งพร้อมเล่นแต่ก็ยังอายุน้อย ถ้าพวกเขาอยู่กับเราสัก 4-5 ปีเรายังสามารถขายอย่างหลุยส์ ดิอาซได้ในราคาสูงถึง 80 ล้านแต่ถ้าเขาอายุ 28 ตอนเข้ามาลิเวอร์พูลก็คงยากที่จะขายเขาในราคา 80 ล้านตอนที่เขาอายุ 32 นี่คือโมเดลของเราและผมคิดว่าโมเดลนี้ควรได้รับคำชมมากๆผมเคยพูดเรื่องนี้ในอังกฤษแล้วหลายครั้งและจะบอกอีกครั้งว่าเงินทั้งหมดที่เราใช้จ่ายเราสร้างมันขึ้นมาเองจากการขายนักเตะและการคว้าแชมป์ลีกหลังจากที่เราไม่ได้ซื้อนักเตะเลยในช่วงนั้นการคว้าแชมป์ลีกมันดีทั้งในแง่การเงินด้วย2ปัจจัยนี้ทำให้เราสามารถใช้เงินถึง450ล้านได้มันไม่ใช่ว่าเรามองลงไปในดินแล้วเห็นโอ้มีเงินมาใช้450ล้านกันเถอะไม่เลยเราสร้างมันขึ้นมาเองและผมคิดว่านี่คือคำชมอย่างยิ่งสำหรับโมเดลของเราและนักเตะคุณภาพที่เรานำเข้ามาที่ทำให้ทุกคนพูดถึงแค่เงิน450ล้านที่เราใช้ไปและถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลหรือสโมสรอังกฤษที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกคุณก็ต้องเป็นหนึ่งในทีมเต็งอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการที่มิลอส เคอร์เคสถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรกที่เกมกับเบอร์ลี่และว่าพวกเขาได้พูดคุยเรื่องนี้กันไหมใช่ครับแม้ว่าคุณจะไม่รู้เวลาที่พวกเขานั่งอยู่ข้างหน้าผมหรือในที่ประชุมทีมพวกเขาก็มักจะไม่ลุกขึ้นมาพูดว่าผมไม่เห็นด้วยกับคุณแต่บางทีเวลาที่เขาอยู่บ้านและคุยกับพ่อแฟนสาวหรือเพื่อนๆเขาอาจจะบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่โง่เง่าจริงๆแต่เมื่อผมอยู่ใกล้ๆเขาก็แสดงออกเหมือนว่าเข้าใจเหตุผลดีและผมก็ได้อธิบายไปเมื่อวานนี้เพราะมันอาจจะไม่ชัดเจนสำหรับผู้เล่นทุกคนคุณจะเห็นหลังจากที่เขาทำฟาวล์ซึ่งบางคนอาจเถียงว่ามันฟาวล์จริงหรือไม่แต่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดผมเน้นว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม6คนวิ่งไปคุยกับผู้ตัดสินและผู้ตัดสินก็สื่อสาร2ครั้งว่าไม่นี่ไม่ใช่ใบเหลืองสำหรับผม มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะยังเถียงได้ว่ามันฟาวล์จริงไหมแล้วก็ยังต้องบอกทุกคนในสนามว่าแน่นอนไม่ใช่ใบเหลืองถ้าเขาทำฟาวล์ปกติที่ปกติจะเป็นเหตุให้ได้ใบเหลืองล่ะดังนั้นสำหรับผมมันเป็นเหตุผลร่วมกันถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่ไปคุยกับผู้ตัดสินและถ้าผู้ตัดสินไม่ทำสัญญาณนั้นผมก็คงปล่อยเขาเล่นต่อจนจบครึ่งแรก แต่ผมรู้สึกว่าบรรยากาศในสนามแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามก็ฉลาดมากนะครับพวกเขาคอยกดดันผู้ตัดสินในทุกจังหวะผมรู้สึกว่าถ้าเขาแค่สัมผัสคู่แข่งแค่ครั้งเดียวเขาก็จะอยู่ภายใต้แรงกดดันสูงที่จะไม่ให้ใบเหลืองนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามอธิบายอีกครั้ง เขาบอกว่าเข้าใจแต่ผมไม่รู้ว่าเขาพูดกับเพื่อนๆว่าอะไรแต่กับผมเขาบอกว่าเข้าใจดี เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กล่าวถึงความรู้สึกไม่ได้เจอกับทีมของดีเอโก้ ซิเมโอเน่น่าเสียดายที่ครั้งล่าสุดที่เราเจอกันที่นี่เราแพ้มันเป็นความเจ็บปวดในตอนนั้นเพราะเราโดนตกรอบแต่ทีมนี้ทำงานหนักมากโค้ชระดับโลกและมันบ่งบอกได้มากที่เขาอยู่กับสโมสรนี้มานานขนาดนี้ผมมีความเคารพมากๆพวกเขามีนักเตะระดับโลกนายทวารระดับโลกผมพูดได้เรื่อยๆว่าพวกเขาเป็นทีมที่เอาชนะได้ยากและจะไม่มีทางยอมแพ้นั่นคือทัศนคติของพวกเขา พวกเขาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นฤดูกาลในลีกได้ดีเท่าที่หวัง แต่ผมรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของแคมเปญของพวกเขา และพวกเขาก็อยากจะสร้างความประทับใจให้เร็วที่สุดเช่นกัน ดังนั้นเราต้องพร้อม เรามีซ้อมที่ดีในวันนี้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเตรียมตัวในแบบของตัวเองที่บ้าน และพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ ความรู้สึกเมื่อเล่นกับอีซัก แน่นอนว่าเขาเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้เฉียบคม ผมคิดว่าถ้าดูทักษะการจบสกอร์ของเขา ไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่ง ลูกเท้าซ้าย ลูกเท้าขวา หรือยิงไปมุมบน เขาคือกองหน้าที่ครบเครื่องในตอนนี้ และก็เหมือนกับอูโกเอกิติเก้ ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ไม่มาก ทั้งคู่มีคุณภาพสูงมาก พวกเขาสบายใจเวลามีบอล สามารถเชื่อมเกมได้ มีความเร็ว และนั่นคือสิ่งที่กองหน้ายุคใหม่ต้องมี ทั้งคู่เป็นคนที่จัดการได้ยาก และแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีที่ทั้งคู่เป็นเพื่อนร่วมทีมของผมในตอนนี้ หวังว่าพวกเขาจะโชว์ผลงานให้เห็นในเกมต่อๆไป และตลอดทั้งปีสำหรับคู่แข่ง หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ